31 เหตุผลเตือนคนให้พัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง แข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนานั้นแข่งกันไม่ได้ คนที่ดูแลพ่อแม่อย่างดี ไม่มีทางตกต่ำ แม้ตัวเองต้องรับกรรมที่ทำมา ก็จะมีบุญ จะมีคนช่วย เพราะความกตัญญูของเราเอง อย่ารอคอยในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อย่ากลัวในสิ่งที่ตนสามารถสู้หรือเปลี่ยนแปลงมันได้ ความประมาททำให้คนฉลาดมีโอกาสเสียท่าคนที่โง่กว่าได้ ไว้ใจบุคคลที่สมควรไว้ใจ เราจงรู้ตัวอยู่เสมอว่าตอนนี้กำลังทำอะไร ที่ทำอยู่มีผลดีหรือผลเสีย มีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ คนที่ชอบพูดประจบประแจง มักต้องการผลประโยชน์จากเราเสมอ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ คนเราจะรู้ค่าสิ่งที่อยู่กับเราก็ต่อเมื่อเราได้สูญเสียมันไปแล้ว ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ อย่าดูถูกผู้ด้อยกว่าเรา เพราะเขาอาจเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราก็เป็นได้ ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมบ้าง อย่าเห็นแก่ตัว รู้จักแบ่งเวลาและหน้าที่ อย่าอ่านข้อความที่มีประโยชน์แบบผ่านๆ ให้อ่านแล้วคิด คิดแล้วทำ หมั่นพัฒนาจิตใจของตนเอง ให้อภัยแก่ตนเองและผู้อื่น อย่าเก็บอดีตมาทำร้ายตนเอง แต่จงหัดที่จะเรียนรู้จากมัน ให้ในสิ่งที่ผู้อื่นอยากได้ และควรตอบแทนผู้ให้เมื่อเรามีโอกาส กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ หัดเติมให้คนอื่น แล้วกลับมาเติมให้ตัวคุณเองซะบ้าง อย่าเสียใจกับสิ่งที่เลวร้าย หรือสูญเสียไปแล้ว มันไม่กลับมาหรอก แต่คุณสามารถทำมันใหม่ หรือเรียนรู้จากมันได้ คำพูดให้กำลังใจคนได้ ปลอบใจได้ ยุให้ทะเลาะกันได้ ทำให้เสียความรู้สึกได้ ดังนั้นจงรู้ที่จะพูด ชีวิตคนเราไม่ใช่เกม พลาดแล้วไม่สามารถเริ่มใหม่ หรือกดโหลดได้ ดังนั้นเราควรหาจุดหมายให้กับชีวิต ไม่ต้องรอให้ถึงวันพิเศษใดๆ แต่ให้เข้าไปบอกเขาว่ารักก็เพียงพอแล้ว อย่ารอให้ถึงวันเกิด หรือวันพิเศษถึงจะได้คุยกัน หรือให้ของขวัญกัน ขณะที่คุณกำลังอ่านประโยคนี้ จงจำไว้ว่าคุณเป็นมนุษย์และยังมีชีวิตอยู่ แล้วใครบ้างล่ะ ที่เป็นคนทำให้คุณมีชีวิต ได้ตอบแทนเขาบ้างหรือยัง ตอนคุณลำบาก คุณคิดถึงใคร คุณอยากให้ใครมาช่วยเหลือ ตอนนี้คุณหรูอยู่สบาย แล้วคนที่คุณเคยขอความช่วยเหลือล่ะ หมดประโยชน์แล้วหรือยัง ไม่มีหมอคนไหน รอให้คนไข้จะตาย แล้วค่อยช่วยหรอกนะ เพื่อนคุณก็เช่นกัน อย่าปล่อยให้เขาเครียดจนจะตาย แล้วถึงไปถาม หรือไปดูแลเขา อย่าคิดว่าตนเองไม่มีเพื่อน หรือไม่มีใคร อย่างน้อยๆ ถ้าคุณได้อ่านข้อความนี้ จงรู้ไว้ว่าคุณยังมีคนพิมพ์คนนี้อีกคนนะ ปริศนาในเกมคุณแก้ได้ แล้วทำไมปริศนาในชีวิตคุณแก้ไม่ได้ ในเมื่อบทสรุปอยู่ในตัวของคุณเอง ลูกธนูที่ปล่อยจากหน้าไม้ อันตรายน้อยกว่าหอกที่แทงมาจากข้างหลัง การถูกหักหลังเป็นสิ่งที่เจ็บปวด อย่าให้มันเกิดกับคุณได้ ตัวคุณมีค่าอยู่แล้ว อยู่ที่คุณรู้จักดึงมันออกมาใช้ได้หรือเปล่า หัดคุยกับตัวเองซะบ้าง แล้วจะรู้ว่ามีอะไรอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ในตัวคุณเอง สิ่งที่คุณปล่อยผ่านๆไปในชีวิต หรือเรื่องที่คุณเห็นว่าไม่สำคัญ กลับมาดูแลตรงนั้นบ้างก็ดี อย่าทำตามเพื่อน เพราะเพื่อนทำกันหมด เราก็มีร่างกายและจิตใจ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน หาความสุขของตัวเองให้เจอ หัดมีความสุขซะบ้าง อดีตเราลืมไม่ได้ แต่คุณเลิกคิดถึงมันได้ อย่าคิดว่าตนเองเป็นคนโชคร้ายที่สุด และอย่าคิดว่าตนเองเป็นคนโชคดีที่สุด และอย่าพูดว่าไม่มาเป็นเราไม่รู้หรอก ถ้างั้นคุณก็ไม่รู้เรื่องของคนอื่นๆเช่นกัน ร่างกายใช้มากี่ปีแล้ว เคยดูแลมันบ้างหรือเปล่า หรือเอาไว้เพื่อให้วิญญาณมีที่สิงสถิต การใส่เสื้อสวยๆ ไม่ช่วยให้ร่างกายดีขึ้นหรอกนะ บุคลิกต่างหากที่ทำให้ร่างกายงดงาม ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อตัวเราเอง คนที่เรารัก และคนที่อยู่รอบๆกายของเรา คนคนหนึ่งมีหลายแง่หลายมุม คนเลวเฉกเช่นว่าจะทำดีไม่ได้ ทุกๆคนล้วนมีดีและเลวปะปนกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเอาส่วนไหนออกมาใช้มากกว่ากัน สมมุติว่าคนที่คุณรักจากไปตอนนี้ คุณคิดว่าคุณทำอะไรให้เขาบ้างหรือยัง อย่าตอบว่าทำยังไงก็ตอบแทนไม่หมด ขอถามว่าทำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณทำใจได้แล้วหรือ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น คุณไปร้องไห้ข้างโลงศพ ยังไงเขาก็ไม่ฟื้น มาได้ยินหรอกนะ